ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 9Deep channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อไปนี้จะเป็นการสปอยนิยายเรื่องลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียน เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ แตกสลายไปซะ ทำลาย ทำลาย ใบหน้าพัวหนานจือกลายเป็นเคร่งเครียด แขนทั้งสองกวาดเป็นวงสวิง ให้พายุทอร์นาโดยักษ์กระแทกลงภูเขา เหล่าผู้คนทั้งหมดรอบเมืองเป็นหมู่บ้านต่างกลัวที่จะออกไปข้างนอก ดังนั้นพวกเขาจึงซ่อนตัวอยู่แต่ในบ้าน บางคนมีความกล้าหาญที่จะมองออกไปข้างนอกหน้าต่าง และเห็นภูเขายักษ์ลอยบนอากาศ ขณะที่กำลังกระแทกลงบนพื้น เสาหยกสีขาวอีกต้นแตกออก และผู้อาวุโสขั้นสร้างลำต้นกระอักออกมาเป็นเลือดคำโตและตกลงบนพื้น พัวหนานจือหยิบน้ำเต้าสีม่วงออกมา มือข้างหนึ่งสร้างเป็นผลึก และกล่าวขานเป็นคำร่ายอันซับซ้อน น้ำเต้าสั่นและของเหลวสีแดงไหลออกมา ขณะที่ของเหลวนั้นปรากฏขึ้น มันก็กลายเป็นไฟ และล้อมรวมพายุทอร์นาโดนั้น ทำลาย พัวหนานจือกู่ร้อง และพายุทอร์นาโดอัคคีก็กระแทกลง เสียงดังสนั่น เศษชิ้นส่วนกำแพงแสงนับไม่ถ้วนลอยออกมาและเริ่มแตกสลาย เสาหยกขาวอีกสองต้นแตกออก และผู้อาวุโสสองคนก็ตกลงพื้น จาก8เสาเหลือเพียง4เสา ด้านสองผู้อาวุโสขั้นแตกหน่อ และสองอาวุโสขั้นสร้างลำต้น ต่างมีใบหน้าซีดเผือก และร่างกายสั่นสะเทือน พวกเขาใกล้ถึงขีดจำกัดแล้ว ฮวงหลงได้นำเหล่าศิษย์สายในมาที่นี่ทั้งหมด แล้วใบหน้าทุกคนต่างเต็มไปด้วยอาการตกใจและตื่นกลัว หวังห้าวก็อยู่ในเหล่าคนพวกนี้ ใบหน้ายังซีดเผือก แต่ดีกว่าคราวก่อนมากนัก เมื่อเขาเห็นหวังหลินจึงได้เดินเข้าไปหาและจดจ้องบนฟ้าโดยไร้คำพูดใดๆ ใบหน้าพัวหนานจือมืดมน เมื่อเขาลอยอยู่บนท้องฟ้า ความแข็งแกร่งของค่ายกลป้องกันนี้เกินความคาดหมายของเขา เขารู้ว่าค่ายกลนี้ไม่มีพลังอำนาจเต็มที่แล้ว ถ้ามีเซียนขั้นผลิดอกควบคุมมัน มันอาจมีพลังมากมายกว่านี้ ตอนนี้ค่ายกลนี้เพียงทำได้แค่ป้องกัน และทำอะไรอื่นไม่ได้ แต่หากมีเซียนขั้นผลิดอกอยู่ที่นี่ พลังของมันจะน่าสะพรึงกลัวนัก ผู้อาวุโสใบหน้าสีแดง มองดูขั้นสร้างลำต้นตกลงไปทีละคนทีละคน กันเจ็บแป๊บในใจ พลันตะโกนขึ้น ท่านพัวหนานจือสำนักชวนเต้า มักจะมีความสัมพันธ์อันดีกับสำนักเหิงยั่วเสมอมา ท่านต้องการสังหารพวกเราทั้งหมดหรือ พัวหนานจือพูดขึ้น หลิวเหวินวี่ เจ้าก็เป็นคนหนุ่มกว่าข้าเมื่อ500 ปีก่อน ที่เป็นสมาชิกหลักของสำนักเหิงยั่ว แม้แต่จะให้อยู่ขั้นแตกหน่อ มันน่าอายนักที่จะทำลายค่ายกลนี้ ถ้าเจ้าเปิดมันด้วยตัวเอง เรื่องพวกนี้ก็คงง่ายดายสำหรับเจ้า ผู้เชี่ยวชาญขั้นแตกหน่อ หลิวเว่นวีลังเลขึ้น และหญิงชราตะโกนขึ้นทันทีด้วยน้ำเสียงโกรธเกรี้ยว ท่านพัวหนานจือ ข้ามิอาจทำตามได้ พัวหนานจือหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง ใบหน้าลดต่ำลง แล้วตะโกนขึ้น ก็ดี ค่ายกลป้องกันนี้ข้าจะทำลายมันเอง พูดเช่นนี้เขาก็โบกมือข้างหนึ่ง ส่งทอร์นาโดยักษ์ขึ้นไปบนอากาศสูง ใบหน้าเปลี่ยนเป็นสีแดงขณะที่ปลดปล่อยพลังขั้นผลิดอกออกมา และทอร์นาโดเริ่มขยายใหญ่โตมากขึ้น ลงไป มือพัวหนานจือเปลี่ยนเป็นผลึกแล้วชี้ให้ทอร์นาโดลงไปตำแหน่งนั้น ทอร์นาโดยักษ์ส่งเสียงหึ่ง และราวกับโดนดึงลงไปอย่างรุนแรง เสียงแตกสะท้านดังขึ้น เศษกำแพงแสงแตกออกมากขึ้น และเสาหยกสีขาวอีกต้นพังทลาย ผู้อาวุโสขั้นสร้างลำต้นตกลงไปอีกคน ทอร์นาโดยักษ์จมลงไปอีกนิ้ว และผู้อาวุโสขั้นสร้างลำต้นคนสุดท้าย ไอออกมาเป็นเลือดและตกลงไป ทำลาย พัวหนานจือตะโกนขึ้น ทอร์นาโดยักษ์ตกลงและจมลง3 นิ้ว ทั่วทางยอดเขาสั่นสะเทือน ด้วยเสียงฟ้าร้องคำราม ทั้งภูเขาจมลงไปมากกว่า10 เมตรลงกับพื้น สะพานหินที่เชื่อมกับสำนักเหิงยั่วหลุมเป็นสองส่วนและตกลงไปหน้าผา ขณะเดียวกันค่ายกลของสำนักเหิงยั่วในที่สุดก็ไม่อาจรับแรงกดดันใดได้อีกแล้ว และแตกสลายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยจนหายไป เสาหยกสีขาวสองต้นแตกหัก หลิวเหวยวีและหญิงชราตกลงไปบนพื้นด้วยสีหน้าขมขื่นไม่มีคำพูดใด พัวหนานจือปล่อยลมหายใจเย็นทางจมูก เขาลอยขึ้นไปบนฟ้าช้าๆ และทอร์นาโดยักษ์ยังลอยอยู่บนอากาศ กำลังปลดปล่อยพลังกดดันอันแข็งแกร่งออกมา หลังจากพัวหนานจือถึงพื้น เขาพูดด้วยสีหน้าเย็นเยือก ที่นี่ใครคือหวังหลิน หวังหลินที่ได้รวมกลุ่มกับเหล่าศิษย์สายใน เขาไม่เคยคิดว่าสิ่งแรกที่เซียนขั้นผลิดอกอยากทำคือการมองหาเขา เหล่าศิษย์ทั้งหมดโดยรอบจ้องมาทางเขา พัวหนานจือตรวจสอบทั้งกลุ่ม และสายตาตกลงไปหาหวังหลิน เขายกคิ้วขึ้น และคิดว่าคนคนนี้ต้องเป็นหวังหลินก่อนนี้ โอหยางได้พูดถึงหวังหลินอยู่หลายครั้ง และพูดได้ว่าศิษย์ทั้งหมดได้พ่ายแพ้ให้กับหวังหลิน ดังนั้นเขาจึงต้องการชักชวนหวังหลินจริงๆ พัวหนานจือต้องการพื้นที่ของสำนักเหิงยั่วเสนอมาตอนนี้ เขาคิดถึงเวลานั้นว่าเพียงจัวเผิงก็มั่นใจได้ว่าจะชนะ และนำพื้นที่ของเหิงยั่วมาได้โดยไม่ต้องให้ความรุนแรง แต่หวังหลินปรากฏตัวขึ้น ทำลายแผนของเขา และบังคับให้เขามาที่นี่ คือใช้ความรุนแรงเอามา ท่าทางของพัวหนานจือเย็นเยือก และถามขึ้น เจ้าคือหวังหลินเช่นนั้นหรือ หวังหลินสูดหายใจลึก เขาคำนับด้วยสองมือและพูดอย่างนอบน้อม ศิษย์คือหวังหลิน และขอทักทายผู้อาวุโสพัวหนานจือ พัวหนานจือพยักหน้า เขาหันไปหาหลิวเหวินวีและหญิงชราขั้นแตกหน่อ เหล่าบรรพบุรุษขั้นผลิดอกของสำนักเหิงยั่ว ตายในการต่อสู้กับแคว้นอื่นหมดแล้ว แล้วพวกเจ้าไม่อาจอยู่ที่ภูเขาเหิงยั่วได้อีกต่อไป แทนที่จะโดนสำนักอื่นแย่งไป ทำไมถึงไม่ให้สำนักชวนเต้าของข้า หลิวเหวินวีมองหญิงชราด้วยสีหน้าขมขื่นและพูดขึ้น ท่านโปรดพิจารณาความสัมพันธ์ระหว่างสองสำนัก และไม่ โดยไม่รอให้หลิวเหวินวีพูดจบ พัวหนานจือขัดจังหวะ และเขาพูดอย่างใจร้อน ออกไปซะ คนอื่นสามารถออกไปได้ ถ้าเจ้ายังรบกวนข้าอีก อย่าคิดว่าข้าไม่กวาดล้างทั้งสำนัก หญิงชราใบหน้าเคร่งเครียด และกำลังจะพุ่งเข้าใส่ แต่หลิวเหวินวีได้หยุดเธอไว้ เขาสูดหายใจลึกและพูดอย่างยำเกรง ผู้น้อยเชื่อฟังแต่ภูเขาเหิงยั่วนี้อยู่กับสำนักเรามาพันปีแล้ว และผู้น้อยไม่มีสิทธิ์จะยกให้ท่านได้ ถ้าเพียงแต่ท่านตกลงที่จะยืมมันหากในอนาคต พัวหนานจือเยาะเย้ย เขาขัดจังหวะอีกครั้งและพูดขึ้น ยืมก็ดี สำนักชวนเต้าจะยืมมันเป็นเวลาแสนปี ศิษย์สายในทั้งหมดเคร่งเครียดแต่ไม่มีใครกล้าเสนอหน้าออกมาพวกเขารู้สึกตกต่ำอย่างมากและเงียบเสียงศิษย์บางคนถึงกับเริ่มคิดถึงตัวเอง ใบหน้าพัวหนานจือกวาดไปและลงไปที่ฮวงหลงเจ้ากระบี่จันม่วงข้างหลังเจ้าเอาออกมาน้องโอหยางข้ามีสายตาแหลมคมนักฮวงหลงเก็บความอัปยศไว้และกัดฟันกอดเขามองไปทางหลิวเหวินวีและหญิงชราเมื่อพบว่าพวกเขากำลังรอคำตอบ พันถอนลมหายใจ หยิบกระบี่ขึ้นมาแล้วโยนมันลงไปบนพื้นพัวหนานจือยกมือขวาออกมาและกระบี่จันม่วงก็ลอยไปบนมือเขาขณะที่เขาจับเข้ากับกระบี่ควันสีม่วงพุ่งพรวดออกมาจากกระบี่ก็ก่อตัวเป็นมังกรยักษ์ ก็จบไปแล้วนะครับถ้าติดขัดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจและกดติดตามเพื่อรับฟังตอนต่อไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับ